สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มเราจะมาสอนการเปิดโปรแกรม ArcMap นะคะ โดยที่เข้าไปที่ปุ่ม Start ค่ะ แล้วก็เลือกโปรแกรม ArcMap เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นกด Cancel ค่ะ พอกด Cancel แล้วนะคะ ก็จะเห็นหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ โดยที่ตรงส่วนซ้ายมือนะคะ จะเป็นแท็บ Table of Content นะคะ ใช้แสดงชื่องานหรือสารบัญโครงการนะคะ ส่วนที่สองนะคะ เป็น Display Display Area ค่ะ เป็นพื้นที่แสดงข้อมูลนะคะ ซึ่งอยู่ตรงกลางนะคะ จุดที่สามนะคะ เป็น Catalog Window นะคะ นี่ค่ะ Catalog Window ใช้ติดต่อฐานข้อมูล เลือกเส้นทางข้อมูลนะคะ จุดต่อไปนะคะ เป็น Search Window ค่ะ Search Window นะคะ ใช้ค้นหาหรือสืบค้นข้อมูลค่ะ ต่อไปนะคะ จุดที่ห้าเป็น Status Bar นะคะ แสดงค่าพิกัดค่ะนี่ค่ะ มันจะขยับเป็นตัวเลขนะคะ จุดที่หกค่ะ Toolbar นะคะ เป็นแถบเครื่องมือต่างๆที่ช่วยในการทำงานนะคะเนี่ยค่ะเยอะแยะมากมายต่อไปนะคะ เป็น menu bar ค่ะ เป็นแสดงรายการต่างๆนะคะ เป็นแถบเป็นคำเป็นคำภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะแปดเป็น title bar ค่ะ แสดงชื่องานนะคะ อยู่บนสุดเลยนะคะค่ะ ก็กลุ่มเราก็ขอจบการสอนการเปิดการใช้โปรแกรม ArcMap ไปเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ